และในวันนี้สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะบริเวณชายหาดพัทยา
สวัสดีครับประคอง UT ปั่นขี่เที่ยวแถวบ้านนะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่ชายหาดนะครับ
ขอความกรุณานะคะ
เทศกาลพลุ
ยังคงต้องใช้มาตรการรักษาระยะห่างนะคะ social distancing
นานาชาติของเมืองพัทยานะครับเดี๋ยวเราเดินดูบริเวณรอบๆกันครับ เป็นวันที่สองของงานแล้วนะครับ ผู้คน
บริเวณวงโยธวาทิตของเรานะคะกำลังเคลื่อนไปแล้วเดี๋ยวจะไปหยุดแสดง
เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ ของปีนี้เลยนะครับ ของเมืองพัทยานะครับ
บริเวณแยกพัทยากลางต่อไปว่าคนไทยนะมีฝีมือไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ทางเมืองพัทยาเขาก็มีการ เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่คือบรรยากาศตรงชายหาดนะครับ ก็ปูเสือปูสาดนั่งกันตามอัธยาศัยนะครับ โดยทางเมืองพัทยาก็ไม่ได้เก็บค่า ใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีการแจกแมสฟรีด้วยนะครับ
อ้าวน้องมินนี่
ลูกเล็กเด็กแดงตามนี้นะครับ
สวัสดีค่ะก่อน
<laughs> สวัสดีครับ ระหว่างรอชมพลุก็นี่ครับ กิจกรรมของเด็กๆนะครับ น่ารักมากครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองครับว่ามาจากไหนกันครับ ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
โห
ค่ะ
เมื่อคืนได้มาหรือเปล่าครับ
อ่าเมื่อคืนไม่ได้มาค่ะ
อ๋อเมื่อคืนไม่ได้มาเนาะ
พอดีเพิ่งออกมาจากเกาะช้างค่ะ
อ๋อ ก็น่าจะคุ้มค่าในการมาเนาะ <laughs> อันนี้พี่ๆและครอบครัวนะครับ
ค่ะ
มาจาก เกาะช้างก็แวะมาดูพลุเสร็จก็จะกลับเลยป่ะครับเนี่ย
ค่ะกลับกรุงเทพเลยค่ะ
อ๋อก็ใช้เวลาไม่นานเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ระหว่างรอชมนะครับ นี่คือบรรยากาศมุมสูงของชายหาดนะครับ ยิ่งใหญ่จากการตานะครับสวยมากแล้ว แต่จริงแล้วผมก็อยากไม่มาชมพลุนะครับ มาชมพี่น้องประชาชนที่มาดูกันนะครับ เยอะมากจริงๆเลยนะครับ ชุดแรกของคืนนี้นะครับ สวยงามมากครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องประครอง UT ปั่นขี่เที่ยวแถวบ้าน ขอบคุณครับ